แล้วแต่พี่อ่ะ โอ้ด่าเลยแต่ว่า โอ้มันอยู่บ้านแดงไม่ก็บ้านของฉันนี่แหละ มีบังเกอร์เนี่ย ไม่เห็นไม่มี เออเล่นป่ามันฟาร์มป่าหรือเปล่า ตรงไหน เห็นแล้วได้แล้ว มันอะไรไม่ใช่หัวนี่ตัวเซ็ต ไม่รู้อะ เออได้ใช่ ผมฉีกไปล็อกบ้านนั้นบ้านปิงฮะ ไม่ฉีกไปล็อกให้อะไรล็อกอ่ะ แคมป์พ้นละตีแล้ว แคมป์ตรงไหนวะ แล้วพี่เหรอผมล็อกอ่ะเนาะ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
อยู่แล้ว